คือเดินแท้
คือโดนเท่าล่ะ คือโดนแท้ซื้ออยู่ไสซื้ออยู่เฮือนบ่ซื้ออยู่ตลาด
อ่าเจอ
ซื้ออยู่เหือนน่ะกายน้ำเมียนพุ่น
โต
ไก่น้ำเมียนพุ่นน่ะ
ไปไกลไปไกลก็บ่ขี่รถจักรไปสิ คิดว่าไปใกล้ๆนี้
สบายดีน้องลินดา
หมูก็สบายอยู่แล้วหมูอ่ะ
วันนี้จะมาเฮือนน้องสาวลินดาอีกพี่น้อง มาเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งสาวลินดา วันนี้ได้กินตำมะฮุ่งเพิ่นกำลัง ตำมักเฟสมักพริกพี่น้อง น้องนอนนี่บ่
อืมแม่บ่อยู่
นอนทานคันแม่มาละนอน
เหือน
เฮือนใหญ่
ยกเขาน่ะ
สิตามเองนะบัดนี้นะ
ทำเองเลย
มาพี่น้อง ตามเจียว สาวลินดายังไปขายเครื่องพี่น้อง
แต่หมูทอนเขาก็47ผัก
จับเองกินเองแล้วก็แซ่บเอง
เอาไอ้ตุ้ย
สาวลินดา สาวลินดายังไปขายเครื่องพี่น้องเลย
อืม
ทำเองกินเองเด้อ
ตามเจียว
มีทั้งแม่สาวลินดาเนาะเอิ้นน้าสาวสาวลินดากำลังพักมะฮุ่งอยู่ คนตำก็แม่นทั้งบ่าวตุ้ยลงมือเอง
ไม่ได้มาครบแบบพี่น้องเลย
อืม
บ่เอ้ยขายไว้ใช้ถุง
อันสาวแรกพาเราไปเบิ่งหมูไว้หมูเท่าเด้อเราขายหมูเถอะ
ลาบุขายลา
หมูต่อเราขายไปเลย อันมาจะโทรชะเรา
มีทั้งสาวดา
หมูหูเราของหมูเนาะ ไปเลย เออ
เอามาเลขไว้นี่บ่สวัสดีจ้ะ
เบิ่ง ได้แล้ว
ได้แล้วบ่
อืม
ชุดเลขหลายเนาะ เลขหลายมันบ่แซ่บเนาะ
ด้วย
เอาไปหน้ามาทางนี้ติ
จ้ะ
อ่ะ
ยังไออายอยู่
มันเจ้าหนึ่งสองเจ้ามันไม่ได้หัน
น้องบ่ได้กินบ่ซะ
กินไปมัดแขนเจ้าเอา มาเม็ดนะ
เจ้าเป็นป้าผมเป็นอา
เป็นสาว
เป็นน้าสาว
น้าสาว
เป็นน้าสาวของน้องลินดาพี่น้องบ่แม่นแม่เด้อ แม่เรา
อันนี้ยังว่าผิดอยู่ตลอด
แม่ไปเกี่ยวข้าวเนาะล่ะ จากมือมา
แมลงมา
แมลงมา
ไปได้2-3 คืน
2-3 คืนละเราเฮ็ดนาให้เพิ่นเราไปซอยเขาบ่
ไปซอยไม่เท่า
ไปซอยไม่เท่า น้องไปเทื่อละเกี่ยวข้าว
นอนอยู่เฮือนแล้วเจ๊
นอนอยู่ที่นั่น โอ้โหไหนเจ้า
สวัสดีท่านผู้ชมเนาะวันนี้ผมมาชิมตำมะฮุ่ง จากฝีมือน้อง ลินดาเนาะ ตำมะฮุ่งสามัคคีหรือว่าน้าสาวเพิ่น
มักถั่วดินนี่สละ
ยำมะฮุ่ง
ไปใส่มะพรินดีกว่า
อ้าว เป็นหยังบ่เคยใส่บ่
เอิ้นยำมะฮุ่งเนาะ
มันบ่แซ่บ
บ่แซ่บบ่เอาตามพี่น้อง
อันนี้เป็นสาวลินดา เดี๋ยวสาวลินดาจะ ตำให้เบิ่งตำโซ่ฝีมือนะ เออเอานั่งนั่งนั่งปิดหน้ามาเลยนะ เออ
เว้ย
นี่นะมากับ จันตุ้ย
แม่นพี่น้องตุ้ยมาพาเพลิน
เออ เออตุ้ยมาพาเพลินเนาะ
จะปัดคลิปเลย
อืม เบิ่งนะ
สามสองกอง
อืม อันนี้เนาะ
สแลบนา
เสาแหล่สมาน่ะ
เออสาเลสุกมาเนาะนี่นะ ตอนนี้อายุจักปีละ
16
16 ปี
นั่งให้นอนให้
17 ปีเข้ามาแล้ว
16 17 ปีเนาะ
นั่งให้นอนให้
ตอนนี้น้องยังเรียนอยู่บ่
บ่
บ่ได้เรียนละ
แล้วหมูตอบมันนะ
หาว่าเพิ่นฮู้บ่เห็นเราค่ะว่า
อยู่เฮือนนั่นแหละหมู
ถือว่า FC ของทางจันตุ้ยเนาะเพิ่นแนะนำให้ จันตุ้ยแนะนำให้ทางวาตุ้ยอีกเนาะให้มาเบิ่งว่าโอ้ว่าสาวลินดาสาวบ้านสุกมา
ตัวปัดกอง
งามแบบธรรมชาติอะพี่น้อง น้องเวียกครอบครัวนี่น้องเฮ็ดหยังได้เป็นเบิดทุกอย่างบ่
เฮ็ดกินก็เป็น
เฮ็ดกินก็เป็นเดี๋ยวมื้อหน้าเฮ็ดกินให้กินได้เด้อสิมาซีมซีมือ
บ่เป็นอย่างเดียวบ่ได้เป็นลูกไก่
เชียวลาโหละ
บ่ได้เป็นลูกไก่อะ
เอาเพผักมาเลย
เอาไปคันเรื่องเฮาที่จะถามถึง
น่ากินที่สุดเลยพี่น้องเอ้ย
ไปทิ้งทั้งหัวเฮือนสิเป็นแม่
หาซีมให้เบิ่งแหน่
เอามาแก้บ่มาหอยน้ำ
เป็นจังไดแซ่บบ่
บ่มีและล่ะ
เป็นจังไดรสชาติ
รู้เลย
รสชาติบ่ต้องถามถึงแซ่บแน่นอน
ยังคิดบ่ออกอยู่ <laughs> น้องซาลินดาพี่น้องยังคิดบ่ออกอยู่ซีมตำมัง มากละกอพี่น้อง
แกพักก่อน
ยังไงเบิ่งเนาะล่ะน้องลินดา
3-4 ปีละ
เป็นหยัง
อย่าเอามาทางนี้ขอร้องมือหน้าก่อน
อ๋อ
อืม
มันกินแล้วบักเจ้า
ซีมสีมือน้องลินดาพี่น้อง
เป็นจังไดรสชาติแซ่บอยู่บ่
ยกโปให้
เออ
แซ่บพี่น้องไง น้องสาวลินดา
สุดยอดสุดยอดเอาจันตุ้ยชิมก่อนจันตุ้ย ซีมสีมือน้องลินดา แซ่บแฮงพี่น้อง
คอนเทนต์อยู่หัวคอนเทนต์
แซ่บแซ่บพี่น้อง
อืม